โหน่าเบื่อจังเลยอ่ะ ดูอะไรกันอยู่เนี่ย ก็ดูวงดนตรีโปรดของฉันไงล่ะ ออกจะน่ารักขนาดนี้ดูสิ หน้าตานักร้องน่ารักจิ้มลิ้มที่สุดเลย โอ๊ยแต่เอมม่าไม่เห็นชอบเลยอะค่ะ แต่พี่ชอบนี่นาเอมม่า ดูอันเนี้ยแหละ สนุกจะตายไป โอ้เอมม่าไม่ชอบ เอมม่าอยากดูการ์ตูน เอมม่าอยากดูการ์ตูน เอมม่าว่าเราดูการ์ตูนกันเถอะนะ เออจะว่าไปการ์ตูนที่เอมม่าดูก็สนุกดีนะ เอองั้นดูการ์ตูนกันนะ ดูการ์ตูนกันนะ โอ้ยอะไรอ่ะ ไม่แฟร์เลยอ่ะ อย่างนี้นะ พี่ว่าพี่ไปก็ได้ เออเย่ไปเลยไปเลย เดี๋ยวฉันกับเอมม่าจะนั่งดูการ์ตูนกันเองนี่แหละ เธออยากจะไปไหนก็ไปเลยฮันน่า อ่ะ เนี่ย อะไรกันเนี่ยโหไม่ต้องทะเลาะกันหรอกนะหนูก็แค่อยากดูการ์ตูนนิดเดียวเอง โอ้ฉันไปก็ได้ ต้องไมต้องพูดกันขนาดนี้ด้วยนะ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ อยากดูอะไรก็ดูเลย เดี๋ยวพี่ไปดูในคอมพิวเตอร์คนเดียวก็ได้ สบายใจกว่าเยอะ น้องฉันสองคนนี้นี่นะ น่าเบื่อจริงๆเลย เย่ในที่สุดเราก็ได้ดูการ์ตูนกันแล้วใช่ไหมคะพี่จูเลียน จะว่าไปแล้วพี่ว่ามันมีอะไรที่สนุกกว่าดูการ์ตูนอีกนะ อะไรเหรอคะ มันมีอะไรสนุกกว่านี้อีกเหรอ ไหนบอกมาให้หนูฟังหน่อยสิ ก็นี่ไง พี่ว่าเรามาเล่นแกล้งโทรศัพท์ไปหาคนอื่นกันดีไหม พี่นะดูในคลิปวิดีโอบนอินเทอร์เน็ตนะ เราโทรแอบโทรไปแกล้งคนอื่นกัน แล้วโทรแกล้งใครอะคะ หนูรู้แล้วโทรหาคุณพ่อคุณแม่ดีไหมคะ เฮ้ยไม่ได้หรอก การโทรศัพท์แกล้งคนเนี่ยมันต้องโทรศัพท์ไปแกล้งคนอื่นสิ จะไปแกล้งพ่อกับแม่ได้ไงเล่า อ่ะ พี่ว่าแอบโทรสั่งพิซซ่าให้คนอื่นดีไหมล่ะ เป็นไอเดียที่ไม่เลวเลยนะ เดี๋ยวพี่ขอไป หาเบอร์พิซซ่าแป๊บหนึ่ง มันจดอยู่ในสมุดโทรศัพท์สักแห่งสักที่ไหนสักแห่งหนึ่งนี่แหละ เอ๊ะน่าจะอยู่ในลิ้นชักนี้นะ นี่อยู่ไหนน่ะอยู่ไหนน่ะ โอ้ยหนูอยากกินพิซซ่าเหมือนกันนะคะ จะว่าไปแล้วน่ะ นี่ไงเจอแล้วสมุดโทรศัพท์ เดี๋ยวพี่ว่าเราลองหา เบอร์โทรศัพท์ร้านพิซซ่าดูกันดีกว่า อ่ะ เอมม่าดูซิ บอกพี่มาซิ เอ้าแต่หนูอ่านไม่ออกนี่นา เดี๋ยวพี่โทรเองก็ได้ ตูดตูด ฮัลโหล สวัสดีครับ ผมร้านพิซซ่าแห่งเมือง Playmobil City นะครับ ยินดีให้บริการ อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันคุณนายชไนเดอร์นะคะ โทรมาสั่งพิซซ่าค่ะ ขอสั่งพิซซ่าถาดโตๆสัก7ถาดนะคะ แล้วก็กรุณาส่งด้วยนะคะ จัดส่งให้ด้วย เจ็ดถาดเลยเหรอฮะ ไม่ทราบว่าจัดปาร์ตี้กันหรือยังไงฮะ ใช่แล้วค่ะ ทางเราจัดปาร์ตี้กันนะคะ ยังไงก็มาส่งให้ด้วยนะคะ ได้ครับ แล้วเอาเป็นหน้าอะไรบ้างคะ เอาหน้าทุกหน้าเลยที่มีเลยอะค่ะ จัดมาให้หมดเลย ใส่เครื่องมาให้หมดเลยนะคะ อ๋อ ได้ฮะ เย้ <laughs> ตลกจังเลยค่ะ พี่จูเลียนเสียงตลกจังเลยเมื่อกี้ พี่บอกแล้วไงล่ะพี่ก็แค่แกล้งเลียนเสียงนะแล้วพี่ก็จะสั่งบอกว่าให้ร้านพิซซ่าไปส่งที่บ้านคุณนายชไนเดอร์น่ะคุณนายที่อยู่ข้างบ้านของพวกเราไงล่ะฮ่าฮ่าคอยดูนะคุณนายก็คงช็อกแน่ๆเลยว่าทำไมพิซซ่ามาส่งบ้านหน้าบ้านเยอะขนาดนี้
อ๋อคุณนายชไนเดอร์คุณนายเล กีน่าชไนเดอร์ที่อยู่ข้างบ้านเราใช่ไหมคะคุณนายคนนั้นน่ะหน้าตาก็ตลกด้วยเออหนูก็ว่าเป็นไอเดียที่ดีมากเลยล่ะ
แต่ว่าเขาบอกพี่ว่าต้องรอเป็นเวลาชั่วโมงหนึ่งนะสิกว่าพิซซ่าจะทำเสร็จแล้วก็มาส่งนะ
ชั่วโมงเลยเหรอคะงั้นระหว่างนี้เราจะทำอะไรดีล่ะเราไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะ เอ็มมาว่าเราไปนั่งดูการ์ตูนกันต่อดีไหมคะ
จริงๆแล้วพี่ว่าไอ้วงคอนเสิร์ตของฮันน่าก็ไม่เลวนะดูสิ
เอาพี่จูเลียนอ่ะไหนบอกว่าไม่ชอบไงไหนบอกว่าอยากดูการ์ตูน
เอ๊ะ คุณนายชไนเดอร์ไม่น่าจะใช่นะหรือว่าคุณนายชไนเดอร์จะจัดปาร์ตี้ร่วมกับบ้านครอบครัวโฟเกลเพราะเบอร์ที่มันขึ้นนี่มันเป็นเบอร์ของครอบครัวโฟเกลนี่นะมันก็ขึ้นในระบบอัตโนมัติฉันก็ต้องไปส่งตามที่อยู่ของเบอร์โทรศัพท์นั้นนะเนาะ ตอนนี้ก็ได้พิซซ่าครบแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะใกล้ถึงเวลาแล้วนั้นน้องเอมม่า
นั่นน่ะสิคะเดี๋ยวหนูไปดูก่อนนะ เอ๊ะพี่จูเลียนคะหนูเห็นรถพิซซ่ามาแล้วค่ะแต่ดูท่าแล้วเขาไม่ได้ไปที่บ้านคุณนายชไนเดอร์นะสิเขามาที่บ้านพวกเราน่ะแย่แล้วพี่จูเลียนทำยังไงดี
แย่ที่สุดเลยโอ้ตายแล้วเป็นไปได้ยังไงอ่ะแต่เมื่อกี้ฉันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับบ้านโฟเกลซะหน่อยทำไมเขารู้ได้ล่ะโอ้ยตายแล้วพิซซ่าขนาดนั้นฉันจะมีปัญญาเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายที่ได้เนี่ย โอ้ยหนูว่าเราเกิดเรื่องใหญ่แล้วล่ะค่ะ แย่แล้วแน่ๆเลยอ่ะ ทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องตกใจไปนะเรารอดูเหตุการณ์สิ
เอ๊ะเสียงกริ่งที่ไหนน่ะ ทำไมไม่ออกไปเปิดประตูกันนะสวัสดีค่ะ
อ๋อผมเอาพิซซ่ามาส่งตามที่สั่งไว้อะฮะ7 ถาด
อะไรนะคะพิซซ่า7 ถาดคือเราไม่ได้สั่งนะคะอ๋อไม่ทราบว่าเอ๊ะหรืออาจจะเป็นจูเลียนหรือเปล่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะนี่จูเลียนสั่งพิซซ่าเหรอ7 ถาดเราจะเอาตังค์ที่ไหนไปจ่ายได้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่รู้หรือยังเนี่ย
แย่แล้วเอมม่าทำไงดีล่ะฮันน่าเดินมาทางนี้แล้วอะพวกเราต้องซวยแน่เลยพี่ไม่รู้จะทำยังไงดีนะโอ้ยแย่ที่สุดเลย
อ๋อ หนูก็กลัวจังเลยค่ะพี่จูเลียนโอ้ยแย่แล้วอะเราไปหลบกันจะทันไหมอะไม่ทันแล้วอะ